แม้ว่าจะถูกจัดให้อยู่ในประเภทของรถกระบะ จากการใช้พื้นฐานของรถกระบะขนาด 1 ตัน แต่ด้วยการออกแบบให้เป็นเหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่ ที่ใช้จุดเด่นในเรื่องความแข็งแกร่งบึกบึนของรถกระบะปิกอัพ มาสร้างกลุ่มลูกค้าขึ้นมาใหม่ ทำให้ตลาดรถกระบะดัดแปลง หรือ PPV ไม่ได้รับผลกระทบจากยอดขายที่กำลังหดตัว เหมือนอย่างตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ เพราะกลุ่มเป้าหมายเป็นผู้ที่ต้องการใช้งานรถยนต์ประเภทนี้ในแบบรถยนต์นั่ง โดยยอดขายสะสมใน 8 เดือนแรกของปี ได้สะท้อนเห็นข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ เพราะตลาด PPV มีการเติบโตขึ้น 8 กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ยอดขายรายเดือนล่าสุด เริ่มส่งสัญญาณถดถอย เช่นเดียวกับรถกระบะเพียวปิกอัพ และให้จับตาดู Isuzu MU-X ชิงดำกับ Toyota Fortuner ในไตรมาสสุดท้ายของปี เล็งสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับบริษัท จากรายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนสิงหาคม 2566 โดยบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ยอดขายรถยนต์ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาอยู่ที่ 60,234 คัน ลดลง 11.7% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่ผ่านมา ในขณะที่รถยนต์นั่งยังอยู่ในความต้องการของลูกค้า เติบโตต่อเนื่องด้วยยอดขาย 23,645 คัน เติบโต 4.9% ส่วนรถยนต์เพื่อการพาณิชย์ชะลอตัวต่อเนื่อง ด้วยยอดขาย 36,589 คัน ลดลง 19.9% โดยเฉพาะอย่างยิ่งรถกระบะขนาด 1 ตันใน segment นี้ชะลอตัวเช่นกันด้วยยอดขาย 24,622 คัน ลดลงอย่างมากถึง 32.6% จากปัจจัยลบทางด้านเศรษฐกิจที่ยังไม่ลื่นไหล ส่งผลให้มีการชะลอการตัดสินใจซื้ออย่างต่อเนื่องของภาคธุรกิจและภาคประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของธุรกิจขนส่ง โดยมีประเด็นสำคัญก็คือ ความเข้มงวดของสถาบันการเงินที่มีความกังวลต่อหนี้เสีย อันเป็นผลต่อเนื่องที่เกิดจากสภาวะเศรษฐกิจในช่วงที่ผ่านมา ตลาดรถยนต์กันยายนมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้นเข้าสู่ช่วงปลายปีตามฤดูการขาย อย่างไรก็ดี ความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อของสถาบันการเงิน ยังเป็นอุปสรรคสำคัญต่อการขยายตัวของตลาดรถยนต์ในช่วงนี้ ตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV ประจำเดือนสิงหาคม 2566 มีประมาณการขาย 5,061 คัน ลดลง 12.9% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Toyota Fortuner อันดับ 2 Isuzu MU-X อันดับ 3 Ford Everest อันดับ 4 Mitsubishi Pajero Sport และอันดับ 5 Nissan Terra ตามที่ได้เกริ่นไปข้างต้น แม้ว่าที่ผ่านมาตลาด PPV มีการเติบโตเหมือนกับตลาดรถยนต์นั่ง ที่มีการขยายตัวต่อเนื่องทุกเดือน สวนทางกับตลาดรถกระบะเพียวปิกอัพ แต่ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ตลาด PPV เริ่มมีการหดตัวลงถึง 12.9% ลดลงจากปีก่อนทุกรุ่น ทั้งที่ตลาดรถยนต์นั่งยังมีการขยายตัวที่ 4.9% โดย Toyota Fortuner สามารถกลับขึ้นมานำเป็นอันดับหนึ่งอีกครั้ง หลังจากที่ได้เปิดตัวรุ่นใหม่ไปเมื่อต้นเดือนสิงหาคม แต่ก็ยังถือว่ามียอดขายลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน มากกว่าคู่แข่งสำคัญอย่าง Isuzu MU-X ที่มียอดขายลดลงจากปีก่อนเพียง 5.4% เท่านั้น ซึ่งแน่นอนว่าหาก Isuzu เปิดตัว MU-X รุ่นอัปเกรดใหม่ในช่วงปลายปี ยอดขาย MU-X ก็น่าจะกลับมาสูสี หรือแซงหน้า Fortuner ได้อีกครั้ง ในขณะที่อันดับ 3 Ford Everest ไม่ได้รับผลกระทบมากนัก เพราะยังสามารถขายความสดใหม่ได้อยู่ จึงมียอดขายลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อนเพียง 1.8% เท่านั้น ส่วน Mitsubishi Pajero Sport ดูเหมือนจะมียอดขายลดลงมากที่สุดในบรรดา 5 รุ่นที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน คือลดลงถึง 55.3% ทั้งนี้อาจจะเพราะตลาดรับทราบถึงการเตรียมเปิดตัว Pajero Sport โฉมใหม่ ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในปีหน้า บวกกับตลาด PPV เริ่มหดตัว ยอดขายจึงออกมาอย่างที่เห็น ตลาดรถกระบะดัดแปลงหรือ PPV ใน 8 เดือนแรกของปี 2566 มีปริมาณการขาย 43,001 คัน เพิ่มขึ้น 8.5% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน อันดับ 1 Toyota Fortuner อันดับ 2 Isuzu MU-X อันดับ 3 Ford Everest อันดับ 4 Mitsubishi Pajero Sport และอันดับ 5 Nissan Terra ในภาพรวมตลาดยังมีการขยายตัวจากปีก่อนถึง 8.5% จากอานิสงส์ของยอดขายสะสมตั้งแต่ต้นปีทำให้มีลุ้นว่าจนถึงสิ้นปีนี้ ยอดขายโดยรวมจะออกมาเป็นบวกหรือติดลบ และจากยอดขายที่กระเตื้องขึ้นในเดือนสิงหาคมของ Toyota Fortuner ทำให้ยอดขายรวมสามารถกลับมาแซง Isuzu MU-X ได้อีกด้วย แม้ว่าจะมีระยะห่างเพียงแค่ 379 คันก็ตาม เรียกว่ายังมีให้ลุ้นแพ้ชนะกันในทุกเดือนจนถึงสิ้นปี แต่คนที่น่าจะพอใจกับผลงานที่ออกมาก็คงจะเป็น Isuzu เพราะยอดขายเพิ่มขึ้นถึง 23.3% เมื่อเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ในขณะที่ Toyota มียอดขายลดลง 9.2% จากการที่อยู่ในช่วงปลายโมเดลมากๆแล้ว แต่ที่ยอดขายเพิ่มขึ้นผิดหูผิดตาถึง 4% ก็คือ Ford Everest แต่ก็ยังไม่ใกล้เคียงกับเจ้าตลาดทั้งสองราย ในขณะที่ Mitsubishi Pajero Sport ยอดขายสะสมก็ยังลดลงจากปีก่อนอยู่มากถึง 41.9% ส่วน Nissan Terra ถือว่ายอดขายทรงตัวไม่แตกต่างจากปีก่อนมากนัก หลังจากนี้ก็คงมีลุ้นกับการเปิดตัว Isuzu MU-X ใหม่ ที่มักจะเข้ามากระตุ้นตลาดในช่วงปลายปี ซึ่งถือว่าเป็นไม้เด็ดของ Isuzu ที่จะสามารถคว่ำโตโยต้าลงได้ในตลาด PPV จนทำให้ยอดขายรถกระบะขนาด 1 ตัน ทั้งรถกระบะเพียวปิกอัพและรถกระบะดัดแปลง หรือ PPV ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของตลาดเมืองไทยได้ ถือว่าเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับอีซูซุในเมืองไทยได้อีกครั้ง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ